ถึงที่ร้านแล้ว ราคาที่เคยเท่านี้กลับเปลี่ยนเป็นเท่านี้
I mean, that's not nice.
นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเลย
Actually, that's very ไม่สุภาพใช่ไหม
นั่นก็แสดงถึงความแบบไม่สุภาพเลย
You know, if you're a Christian shop owner, you should not be doing that.
ถ้าสมมุติเราเป็นเจ้าของร้านซึ่งเป็นคริสเตียนเราไม่ควรจะทำแบบนั้น
You know, again, we need to understand the other person. We need to put ourselves in their place.
เราควรจะเข้าใจแล้วก็วางตัวเราเองว่าถ้าเราเป็นคนคนนั้นเราจะทำยังไง
You know, we can think, what do they really need?
เราควรจะคิดว่าแล้วสิ่งที่เขาจำเป็นสิ่งที่เขาอยากได้
How can my product help them?
คืออะไรแล้วก็สินค้าที่เรามีอยู่ในมือจะช่วยเขาอย่างมากที่สุดได้แค่ไหนได้ยังไง
You know, so that means that we don't want to sell them something that they don't want or don't want, don't need, right?
ก็คือหมายความว่าเราไม่อยากจะเอาสินค้าที่เรามีเนี่ยขายให้กับสิ่งที่เขาไม่อยากได้ใช่ไหม
You ever do that? I go to Home Pro and I want to buy this certain product.
ก็คือเคยอย่างนี้ไหมครับผมไปที่โฮมโปรแล้วผมก็อยากจะได้ของที่มันได้ราคาตามเนี้ย
What I don't realize is some people in Home Pro don't work for Home Pro, they work for some company.
แต่ว่าผมก็ได้รู้มาว่าบางคนที่ทำงานที่โฮมโปรเขาไม่ได้ทำให้กับโฮมโปรแต่ว่าเป็นตัวแทนของบริษัทอื่นๆ
So I go into Home Pro and I want to buy something. When I walk out, I'm holding this thing in my hand. It's something I didn't even want.
ก็คือว่าเวลาที่ผมไปโฮมโปรเนี่ยผมก็จะไปซื้อของที่ผมอยากได้แต่พอกลับออกมาผมกลับได้ของที่ผมไม่ได้อยากจะซื้อจริงๆ
Okay, that's not we, how we should behave as Christians.
อืมและนั่นคือสิ่งที่เราที่เป็นคริสเตียนไม่ควรจะทำแบบนั้น
What about as a friend?
แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนให้กับใครสักคนหนึ่ง
You know, because my family, you know, for many, many years, my family, none of them are Christian.
ก็คืออย่างที่รู้ว่าครอบครัวของผมไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ
So I've learned to treat my friends like family.
ผมก็เลยเรียนรู้ที่จะปฏิบัติต่อเพื่อนของผมเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวของผม
Even my non-Christian friends.
แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ
Means that I can be there in their time of need.
ก็คือหมายความว่าผมสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขาในเวลาที่เขาต้องการ
I can share compassion and mercy with them.
ผมสามารถที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจความกรุณากับเขาได้
Now, it doesn't mean that we can't be fun-loving. We should have fun.
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถสนุกสนานกับเขาได้เราสามารถจะรักเขาสนุกสนานกับเขาได้
But we can also be a serious person with our friends.
อืมแล้วก็บางครั้งเราก็อาจจะต้องจริงจังกับเพื่อนของเราด้วยเหมือนกัน
You know, we, We can be a good listener.
แล้วก็เราสามารถที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเพื่อนเราได้
Someone that people know they can confide in.
ก็คือเป็นคนที่เขาสามารถเข้ามาคุยกับเราได้
Someone they know is interested in their problems.
ก็คือเป็นคนที่แสดงออกถึงว่าเราสนใจในปัญหาที่เขาเผชิญอยู่
What about family?
แล้วถ้าสมมุติเราเป็นครอบครัว
How do we treat family as Christians?
เราจะปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไรในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน ต่อครอบครัวของเรา
I say we treat family like we would treat our friends.
ก็คือผมอยากจะบอกว่าให้เราปฏิบัติต่อครอบครัวของเราเหมือนกับปฏิบัติต่อเพื่อนของเรา
It means that we don't do things out of obligation.
ก็คือหมายความว่าเราไม่ใช่ทำสิ่งต่างๆที่ทำออกไปไม่ใช่เหมือนว่าเป็นภาระหน้าที่ที่เราต้อง ทำ
We do them out of love, out of care, out of relationship.
แต่ว่าเราทำออกไปด้วยเพราะว่าเรารักเขาห่วงใยเขา เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กับเขา
So, you know, we can continue to serve our families and serve our parents, but they should see that our motive is love, not obligation.
ก็คือการที่เราที่จะสำแดงความรักกับกับครอบครัวของเราช่วยเหลือเขา เราควรจะทำด้วยท่าทีที่ว่าไม่ใช่เพราะว่านี่เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำเป็นเพราะว่าเรารู้สึกผิด หรือว่าเรารู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือเรา แต่ว่าเราทำสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าเรารักเขา
Now, I realize this is kind of a
ไม่ หนี้หนี้บุญคุณหนี้บุญคุณ
เพราะว่า
เราไม่ได้ปฏิบัติกับเราไม่ได้ปฏิบัติกับพ่อแม่เพราะเป็นหนี้
อ๋อโอเคเราไม่ได้ปฏิบัติกับพ่อแม่ของเราเหมือนกับว่าเป็นหนี้บุญคุณที่เราต้องชดใช้
อืมใช่ใช่
You know, I realize that this is kind of a, a sensitive subject
อืม ผม
for, for us.
รู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะอ่อนไหว sensitive
It's also a sensitive subject in Japanese culture.
แล้วก็มันก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะ sensitive สำหรับครอบครัวญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน
And I have had to uh, deal with this issue in my life many, many times with my family.
แล้วผมก็จะต้องเอ่อเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็ต้องพยายามที่จะดีลดีลกับปัญหาเหล่านี้กับครอบครัวของผมด้วยเหมือนกัน จัดการกับปัญหาเหล่านี้ยังไง
You know, my family, they know I'm Christian. They, they use that to take advantage of me.
ก็คือเมื่อครอบครัวผมรู้ว่าผมเป็นคริสเตียนเขาก็พยายามที่จะเอาเอ่อเอาเปรียบหรือว่าเอาผลประโยชน์จากการเป็นคริสเตียนของผม
You know, but not just our family, but many people, they, they, Uh, they think they can treat, uh, treat us like dirt or take advantage of us because we're Christian.
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวเท่านั้นที่คิดแบบนั้นนะครับ คนทั่วไปก็จะคิดว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเป็นคริสเตียนเขาสามารถปฏิบัติกับเราเหมือนกับเราไม่มีค่าเหมือนเป็นฝุ่นเป็นผงเนี่ยแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะเอาเปรียบเราได้
And all they know about Christians is that they will, if you hit them once and you, they'll turn the other cheek and let, let you hit them again, you know?
ก็คือสิ่งที่เขารู้ก็คือเขาจะรู้เสมอว่าคริสเตียนเนี่ยถ้าสมมติว่าถูกตบข้างหนึ่งก็จะต้องหันหันหน้าอีกข้างหนึ่งให้เขาตบ
You know, the, the people, the people think that, oh, you're a Christian. Uh, you ought to let me walk all over you then.
ก็คือถ้าเขารู้ว่าอ๋อคุณเป็นคริสเตียนเหรอก็ให้ผมที่จะ ย่ำยีคุณได้
Can anybody relate to that? I, I, I don't know if I'm all alone in that.
เออใครเคยมีประสบการณ์อย่างนี้หรือว่ารู้สึกแบบว่าผมเป็นคนเดียวที่ประสบปัญหานี้อยู่
But let me encourage you.
แต่ว่าอยากขอที่ผมจะหนุนใจทุกคน
If we truly love people, we should not allow them to take advantage of us.
ก็คือถ้าเรารักคนเหล่านั้นจริงๆเราไม่ควรที่จะยอมปล่อยให้เขามาเอาเปรียบเรา
We should not allow them to disrespect us in this way.
แล้วก็ไม่ควรที่เขาที่จะไม่ให้เกียรติเราด้วยด้วยวิธีทางที่เขาทำแบบ นี้
We should not allow them to think that we're stupid.
แล้วก็เราไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาคิดว่าเราโง่
And, and the biggest reason is because we don't want to paint that kind of picture of God.
แต่จริงๆแล้วคือเราไม่อยากจะให้เขาคิดว่ามองภาพของพระเจ้าผิดไป
You know, when we allow people to walk all over us and take advantage of us, we, we paint the picture of a God who is weak and can be taken advantage of.
ก็คือเมื่อเราทำให้เขาเห็นว่าเขาสามารถที่จะย่ำยีเราสามารถเอาเปรียบเราได้เนี่ยมันจะทำให้เขามองว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อ่อนแอเป็นพระเจ้าที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้เอาเปรียบได้เสมอ
But, you know, they need to see that our giving and our sacrifice is a choice, not an obligation.
ก็คือเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราให้หรือว่าสิ่งที่เราเสียสละเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นการเลือกของเราไม่ใช่เพราะว่าเป็นหนี้บุญคุณ
We give and we sacrifice at times because we do what Jesus would do.
เรา เอ่อให้หรือว่าเสียสละเนี่ยเพราะว่าพระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราที่ทำแบบนั้น
But Jesus himself, he didn't do everything that people asked him to do.
แต่พระเยซูคริสต์เองก็ไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คนอยากจะขอให้พระองค์ทำ
You know, the Pharisees, they told him, give us a sign.
ตอนที่ฟาริสีมาบอกกับพระเยซูว่าแสดงการอัศจรรย์ให้เราดูสิ
He said, no, I'm not gonna give you a sign.
แต่พระเยซูก็ตอบว่าไม่เราจะไม่ทำ
You can have the sign of Jonah.
หมายสำคัญ โอเคก็คือจะรู้แค่เฉพาะเรื่องของอ่า ของโยนาใช่ไหมที่เขาตอบไป
Then the Pharisees asked him again, they said, you know, tell us where you get your authority from.
แล้วก็ฟาริสีก็มาถามอีกว่าแล้วท่านได้รับสิทธิอำนาจมาจากไหน
He said, no, I'm not gonna give you that.
แล้วพระเยซูก็บอกว่าผมจะไม่เออพระเยซูจะไม่ทำจะไม่บอกว่ามาจากไหน
You tell me where John the Baptist got his authority, and I'll tell you where I get my authority.
ตอบตอบเรามาสิว่าจอห์นบัพติศมาได้รับได้รับสิทธิอำนาจมาจากไหนและเราจะบอกว่าเราได้รับสิทธิอำนาจมาจากไหน
Remember when his disciples came to him and they said, oh, Master, let us sit at your right hand and your left hand.
จำได้ไหมครับตอนที่สาวกของพระองค์มาหาพระองค์แล้วบอกว่า พระเยซูเนี่ยขอที่ท่านจะให้เรานั่งอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาท่านเมื่อเรา อยู่ในสวรรค์
In power.
ครอบครองไปกับพระองค์
Jesus said, that's not for me to give you.
แต่พระเยซูตอบว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะทำแบบนั้นที่เราจะให้แบบนั้น
So we don't need to yield to the pressure from others just because we're Christian.
ก็คือว่าเราไม่ต้องเอาความกดดันของคนอื่น มา ตามที่เขาร้องขอเพราะว่าเราเป็นคริสเตียน
And in fact, we should not yield to pressure when people are trying to take our focus away from Jesus.
แล้วก็เราก็ไม่ควรเอาความกดดันความคาดหวังของคนอื่นซึ่งพยายามจะทำให้เราเลิกที่จะจดจ่อกับการติดตามพระเยซู
You know, my father once told me, he said, if you, if you truly love me, then you will, you will, uh, deny Jesus and become Buddhist again.
อย่างกับตัวผมเองเนี่ยพ่อผมก็บอกว่าให้เลิกเป็นคริสเตียนนะแล้วก็กลับมาเป็นเอ่อมันนับถือพุทธเหมือนเดิม
I said, no, I, I'm not gonna do that.
ผมก็ตอบกับพ่อผมว่าไม่ผมจะไม่ทำแบบนั้น
You know, I love you, but I'm not gonna do that.
ผมรักพ่อนะแต่ผมจะไม่ทำแบบนั้น
Instead, we, we can love them the way Jesus would love them.
แต่ว่าเราทำอย่างอื่นได้ก็คือเราสามารถรักเขาเหมือนที่พระเยซูรักเขา
And that is in wisdom and in respect, mutual respect.
ก็คือโดยการที่เรารักเขาด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ให้เกียรติ คนเหล่านั้นให้เกียรติพ่อแม่
How do we do that? How do we do that?
แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
It's not by, you know, trying to look and act a certain way around people. It's not by looking and acting like a certain way.
ก็คือ
ไม่ได้ต้องพยายามต้องทำหรือว่าเป็นอะไร ในแบบใดแบบหนึ่ง
อืมอย่างที่เขาต้องการใช่ไหมครับก็คือว่าเราไม่ต้องพยายามที่จะทำโดยที่อย่างที่เขาต้องการให้เราเป็น
In other words, we'd be, we'd be a hypocrite, we'd be a phony.
เหมือนกับว่าเราต้องหน้าไหว้หลังรอในการที่ต้องทำสิ่งเหล่านั้น
But by being a person who loves Jesus with all their heart.
แต่ว่าเป็นคนที่รักพระเจ้าด้วยสิ้นรักพระเยซูด้วยสุดจิตสุดใจ
And when we love him, then we desire to be like him.
โดยการที่เมื่อเรารักพระเยซูสิ้นสิ้นสุดใจแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเป็นเหมือนอย่างพระเยซู
We love to follow his example of love.
เป็นเหมือนอย่างที่พระเยซูเป็นแบบอย่างให้เราดำเนินตาม
So that kind of love is the kind of love that's gonna shine forth, uh, to all those around us.
ก็คือนั่นเป็นความรักที่จะทำให้เราสามารถจะส่องสว่างให้กับคนที่อยู่รอบๆเราได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานร่วมกัน